ถึงเรื่องของเมอร์ไลออนที่จะมีผลกับเศรษฐกิจของประเทศอะไรขนาดนั้นแต่จริงๆแล้วมันมีผล
ครับ ครับ ครับมันดูดูเหมือนว่ามันมันมันเป็นไสยศาสตร์ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันแปลกนะมันเป็นอะไรที่ปรากฏการณ์นี้มันเกิดไปพร้อมกันพอดี
อ่า อ่า
อ่า
อ๋อ
นะครับอ่า
อะไรแล้ว
ทีนี้คำถามที่สอง
ครับ ครับ
คำถามโจทย์ที่สองที่ท่านลีกวนยู
อ่า
บอกให้กับสินแสนะก็คือเรื่องว่าจะทำยังไงให้ประชากรอยู่ดีกินดี
อ่าฮะ
นะครับปรากฏว่าทุกคนก็ตอบนะเป็นคำตอบเดียวกันอีกเหมือนกันบอกว่าจะต้องพกเหรียญชนิดหนึ่ง
ครับ
นะเหรียญก็คือตัวที่ห้อยอยู่ในคอผมเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญโป้ยขวย
ครับ
ฟังดูนี่โหยิ่งไสยศาสตร์ใหญ่
อืม เออ
เออแปลกไหมครับ
พกเหรียญแล้วมันจะดีอย่างไงเออ
พกเหรียญจะดีอย่างไง นะครับง่ายๆถ้าบอกว่าให้คนอินเดียหรือคนฝรั่งพกฝรั่งจะพกไหมครับ
ก็ไม่ละฮะ
ก็ไม่ถ้าคนจีนอาจจะโอเค
อ่า อ่าใช่
อ่าใช่ไหมครับยิ่งถ้าเป็นพวกชาวทมิฬชาวเนี้ยเขาจะพกหรือเปล่าครับเนี่ย
อ่านั่นน่ะดิ
ถูกไหมฮะฉะนั้นจะทำยังไงให้ทุกคนพกไอเหรียญนี้เนี่ย
อ่าฮะ
นะฮะอ่าถ้าเรามาดูหน้าตาอ่ามาดูหน้าตาเหรียญกันแล้วกันอ่าหน้าตาของเหรียญนะให้เห็นชัดๆนะครับ อ่าหน้าตาเหรียญอ่าขอภาพเลยครับ
อ่าฮะ
อ่านี่คือหน้าตาเหรียญโป้ยขวย
อืม
เหรียญโป้ยขวยเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยความ
มันเป็นโลหะแล้วครับอาจารย์
มันอ่าจะเป็นโลหะหรืออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่อยู่จารึกอยู่ในตัวโป้ยขวยเนี่ยนะครับมันมีพลังงานห้าธาตุ
อืม อ่า
ฮวงจุ้ยเนี่ยจะใช้พลังงานห้าธาตุก็คือน้ำไม้ไฟดินทองมีทั้งหมดห้าธาตุนี้
อืม อ่าฮะ
ถ้าห้าธาตุนี้อยู่รวมกันก็คือสมดุล
ครับ
นะถ้าตัวไหนมากไปถือว่าไม่ดี
ครับ
ตัวไหนน้อยไปก็ถือว่าไม่ดีนี่คือเราต้องการความสมดุลถ้าเกิดว่ามีความสมดุลปุ๊บตรงนั้นจะเจริญรุ่งเรือง
อืม ครับอ๋อ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามีสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในสิงคโปร์อีกตัวหนึ่งซึ่งคงจะพูดในคราวหน้านะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันจะใช้หลักการของตัวโป้ยข่วยเป็นตัวสร้างเมืองตัวนี้ขึ้นมานะครับและหลังจากที่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราให้คนอินเดียคนฝรั่งเนี่ยมาพกเขาไม่มีทางแขวนแน่นอนครับไม่มีทางเลยครับแต่
ครับ ครับ เออเขาจะมาแขวนจะมาพกอย่างเงี้ยไม่มี ฮะ
นะครับด้วยวิสัยทัศน์ของท่านลีกวนยูนะครับคิดออกมาได้ยังไงก็ไม่รู้
อืม อ่าฮะ
ให้ทุกคนพกได้ทุกคนเลย
เออ
แต่ทุกคนจากฮวงจุ้ยหมดที่ผมบอกนะฮะ
นั่นน่ะดิอะ
จากฮวงจุ้ยอ่ะคิดดูนะฮะว่าเขาทำยังไง
เอออาจารย์มีคำตอบไหม
อ่ะมีเลยครับมามีเลยครับอ่ะมาดูนะครับมาดูเฉลยนะครับ
<laughs> เออ
หน้าตาครับเห็นไหมครับ
เป็นเหรียญเหรอครับ
เหรียญครับดูครับเห็นไหมครับนี่คือเหรียญดอลลาร์สิงคโปร์
โอ้ โอ้โห สุดยอดจริงๆอาจารย์
เห็นไหมครับเนี่ยหน้าตาเป็นแปดเหลี่ยมเห็นไหมครับ
อ่าฮะ
หน้าตาเป็นแปดเหลี่ยมนี่คือวิ
โอ้โห
นี่คือกุศโลบายอันชาญฉลาดของท่านลีกวนยู
ครับ โอ้โห
ทุกคนสังเกตนะเหรียญอันนี้จะไม่เคยไม่เคยยกเลิกการใช้เลย
ครับ
ใช้มาตั้งหลายสิบปีแล้วก็ยังใช้เหรียญชนิดนี้อยู่
ก็คนก็เลยใช้เหรียญเนี่ยก็เหมือนกับการพกนี่แหละโป๊ยป่วยของอาจารย์เนี่ย
ครับโป้ยข่วยครับครับแต่ทุกคนเนี่ยได้พกแน่นอน
อ่าโอ้โหสุดยอดจริงๆคิดได้ขนาดนี้นะอาจารย์
ถูกไหมฮะ นี่สุด ครับอ่า
อันนี้ก็คือทำให้ชีวิตของผู้คนของสิงคโปร์รวมถึง
สมัยโปรจะครับ
ที่ดินเรื่องของฮวงจุ้ยประเทศเนี่ยดีขึ้น
ที่ ใช่ครับใช่ใช่ครับ
สองส่วนประสานกันทำให้โอ้โหทวีคูณเลยตอนนี้
ถูกต้องครับ
สิงคโปร์พุ่งชะลูดชะลูดบอกได้ว่าแม้ประเทศไทยเองก็พยายามหลายอย่างครับที่จะมีการพัฒนาอย่างเรื่องของคลองคอดกะ
ครับ ครับ อ่าขอคัดกะอ่า
หรือคอคอดกะนะฮะ
ครับ
พยายามจะตัดคอคอดกะแต่ก็
ตัดไม่ได้ที
ด้วยอะไรก็ไม่รู้ ง่ายมากจริงๆแล้วแค่ขุดคลองแค่นั้นเอง
<laughs> ครับ อ่าใช่
ง่ายมากแล้วก็บอกว่าพอตัดปุ๊บเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ย
ครับ
จากนักวิเคราะห์ต่างๆนะฮะก็บอกว่าแน่นอนถ้าหากตัดปุ๊บ
อ่า ครับ
เมืองท่าที่จะมีเรือผ่านเนี่ยก็จะเป็นประเทศไทยแทนประเทศสิงคโปร์และพอมีเรือผ่านอะไรตามมาครับ
ครับ
อาชีพ
ใช่ครับอาชีพ
เงินทองที่ไหลสะพัดเข้ามาอีก
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็มันจะย่นระยะทางในการที่จะไปอ้อมแหลมทางสิงคโปร์เนี่ยจากประเทศจากทางฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกทางฝั่ง
ครับ อ่า
ทางทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ข้ามมาทะเล
ครับ ทางด้านตะวันตก
มหาสมุทรอินเดียนะฮะเนี่ยย่นระยะทางที่จะ
อ่า อย่าดีเยอะใช่ฮะ
ได้เยอะเลยแต่ทำไม่ได้
และที่สำคัญ คออากาศตรงนั้นน่ะถ้าเราตัดเมื่อไหร่เนี่ยจะเป็นตัวตัดกระแสของสิงคโปร์ทันทีเลย
เออ
นะครับในทางฮวงจุ้ย
แต่ทำไม่ได้โอ้ไม่ไม่เข้าใจอันนะอันนี้เอาเอาไว้เป็นเรื่องที่เราคงจะต้องมาถกกันอีกต่อไปเดี๋ยวให้
<laughs> ครับ อ่า ครับ
อาจารย์เข้ามาคุยเรื่องนี้อีกเพราะว่าแหมเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าฮวงจุ้ยมันมีส่วนกับชีวิตประจำวันจริงๆแล้วก็การใช้ชีวิตอยู่โดยที่ปราศจากฮวงจุ้ยเนี่ยบางทีแล้วก็เห็นนะครับว่าสิงคโปร์เล่นเรื่องของฮวงจุ้ยมาเป็นหลักนำในชีวิตเนี่ยทั้งเรื่องของแผ่นดินของเขาก็มีฮวงจุ้ยเรื่องของบุคคลก็มีฮวงจุ้ยเนี่ยเขาถึงเจริญขึ้นฉะนั้นคุณผู้ชมล่ะครับถ้าจะไม่มองหรือว่าลืมเลือนในเรื่องของฮวงจุ้ยไปจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เสียอะไรเยอะการที่จะมาเดินชีวิตตามหลักของฮวงจุ้ยนิดๆหน่อยๆเนี่ยจริงๆแล้วมันมันก็สามารถส่งเสริมดวงเราได้อย่างมากมายมหาศาลนะครับเอาละแล้ววันนี้
ครับ
นอกจากเรื่องของประเทศสิงคโปร์แล้วยังมีที่ที่หนึ่ง ที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นพื้นที่ดินในประเทศไทยในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับอยู่ในเขตของประชาชื่นนะครับซึ่ง ลักษณะของที่ดินนี้นะครับเป็นที่ดินที่อยู่ริมคลองประปาซอยอยู่ซอยชื่อซอยว่ายังสว่างนะชื่อซอยก็ยังสว่างนะ
ยังสว่างอยู่ <laughs> ครับ
เออยังสว่างอยู่นะครับ แล้วก็คุณผู้ชมการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถเดินทางมาได้หลายทางแต่ผมเอาเป็นว่ามาจากถนนวิภาวดีแล้วกันเข้าตามถนนรัชดาภิเษกนะครับตรงเข้ามาจนถึงแยกประชานุกูลนะครับมุ่งหน้าออกนอกเมืองนะครับ พอถึงแยกประชานุกูลปุ๊บเนี่ยเลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวซ้าย ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ด้านซ้ายมือของผู้ชมห่างจากแยกประมาณสักไม่ถึงกิโลนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้เนี่ยมีขนาดที่ดินอยู่ประมาณสามไร่กับหนึ่งงานกับห้าสิบเอ็ดตารางวาซึ่งเดี๋ยวจะเห็นภาพกันนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ในที่ดินแปลงนี้กันอันนี้คือด้านหน้า
อ่า
ด้านซ้ายมือเป็นถนนเอ่อเป็นคลองประปานะครับ
อ่า
แล้วก็ด้านขวามือเนี่ยก็เป็นทางเข้าด้านหน้ากว้างไม่เท่าไหร่ครับแต่ทางทางเข้าเนี่ยจะลึกมากทั้งซอยเลยครับตั้งแต่ปากซอยถึงท้ายซอยเนี่ยจะเป็นที่ดินแปลงนี้เลย นะฮะ
ครับ
อ่าภาพต่อไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นด้านทางเข้าอันนี้ด้านหลังที่จากรูปตะเกียนะฮะอันนี้ก็เข้ามาจากทางทางคลองประปาเหมือนกันนะครับ อ่ารูปต่อไปเลยครับ อ่าอันนี้อยู่กลาง อยู่กลางคือที่ดินแปลงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของที่ดินที่ยาวไปทางด้านหลังจากด้านหน้านะครับแล้วก็อันนี้เป็นที่กลางซึ่งตอนนี้เนี่ยมีผู้คนที่จะมาอาศัยอยู่ก็มีส่วนหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะมีบ้าง นะครับ อันนี้ก็จากด้านหลังถ่ายออกมาจากด้านหน้า ยาวทั้งแปลงอันนี้ถนนในที่ดินนี้นะครับนี่คือด้านหลังซึ่ง หลังสุด จะสุดแนวใบบอนนะฮะจะเห็นแนวใบบอนอยู่แล้วก็พอเลยออกไปแล้วอันนี้ไม่ใช่ละจะเป็นที่ดินรกร้างเหมือนกันนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้กำลังจะมีการ เห็นว่ามีโครงการจะตัดถนนผ่านด้านหลังจริงๆแล้วเนี่ยที่ดินในเขตกรุงเทพมหานครและโดยเฉพาะในถนนประชาชื่นเนี่ย ถือว่าเป็นที่ดินที่มีการพัฒนากันอย่างมากมายทีเดียวในปัจจุบันนะครับมีเรื่องของ ศูนย์ราชการมีเรื่องของ ห้างร้านมีเรื่องของบริษัทต่างๆที่ได้โอ้เติบโตขึ้นอย่างมากมายและถนนประชาชื่นนี่ก็ถือว่าเป็นเส้นหนึ่งที่ถึงไม่ใช่เส้นหลักนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ได้มีการเจริญก้าวหน้ากันอย่างมากมายทีเดียวฉะนั้น ในจุดของการเดินทางไปที่ดินนี้เนี่ย สถานพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆก็คือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นนะครับแล้วก็ถ้าถัดไปหน่อยก็จะเป็นโรงพยาบาลนนทเวชนะครับแล้วก็มีมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตมีมาทางม.เกษตรศาสตร์ก็ไม่ไกลแล้วก็ในส่วนของการเดินทางไปในส่วนอื่นๆก็ใกล้กับ ทางด่วนที่ลงประชานุกูลนิดเดียวเองนะครับซึ่งการเดินทางสะดวกสบายเรื่องของน้ำไฟไม่ต้องห่วงครับ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยถ้าตามหลักของฮวงจุ้ยแล้วจะมีเรื่องที่ดีอย่างไรบ้างหรือว่ามีเรื่องที่เสียอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ต้องให้อาจารย์บัณฑิตเป็นคนนำไปที่ดินแปลงนี้แล้วครับด้วยหลักฮวงจุ้ย
ครับ อ่างั้นผมขอไปภาพเลยนะครับไปที่ภาพเลย อ่าที่ภาพที่ภาพที่คอมพิวเตอร์นะครับ นะขอภาพ อ่าจะเห็นนะครับอ่าตรงเส้นสีเหลืองๆนี่นะครับนะฮะดูจากจอนะครับจากจอเนี่ยจะเป็นทางด่วนนะครับนะที่อ่าที่ตรงนี้เนี่ยจะใกล้ทางด่วนนะครับทางด่วนลงมาตรงทางด่วนตรงตรงนี้เขาเรียกว่าทางด่วน
ครับ
ประชาชื่นนะครับลงตรงนี้นะครับพอลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับจากเนี่ยดูจากลูกศรผมนะเลี้ยวซ้ายนิดเดียว
ครับ อ่าฮะ
เลี้ยวซ้ายนิดเดียวนะครับเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บเนี่ยข้ามสะพานแรกเลยปุ๊บเจอแล้วซอยอยู่นี่เอง
อ่าฮะ
นะครับที่ดินเนี่ยก็อยู่อยู่ช่วงนี้นะครับช่วงประมาณตรงนี้เลย
ครับ
นะครับช่วงตรงนี้เนี่ยซึ่งนะครับถ้าเราดูภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเราไปดูภาพถ่ายดาวเทียมอ่านี่คือตำแหน่งของที่ดินเลยครับตำแหน่งที่ดินตรงนี้นะครับมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับตรงนี้นะครับหน้าติดคลองประปาทั้งผืนเลยเห็นไหมครับนะแต่ว่าเนื่องจากว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยมันมีความลึกนะลึกเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวอะครับ
ครับ นั่นไงฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
อ่าเนี่ยนะมีความลึกขนาดนี้เลย นะครับนะแล้วที่สำคัญคือ ลักษณะเนี่ยของการเดินรถเนี่ยนะครับหลังจากที่ลงลงมาที่สะพานทางด่วนเนี่ยนะครับเนี่ยรถทุกคันเนี่ยมันจะต้องโค้งโอบมาโค้งโอบเข้ามาตรงนี้เลย
อ่าฮะ โค้งปั๊บ อ่าฮะ
นะเห็นไหมในลักษณะโค้งตั้งแต่ตรงทางด่วนละ
ครับ
เนี่ยโค้งเข้ามานะฮะอย่างนี้เนี่ยฮะในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเราเรียกว่าโค้งโอบ
โค้งโอบ
โค้ง